เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ติดตามรับชมและรับฟังรายการธรรมะ ทางช่อง ยูทูบ อิสาน ธรรมแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน เช่นเคยวันนี้มีสาระธรรมซึ่งวันนี้เป็นตอนพิเศษ สืบเนื่องจากว่ามีพระคุณเจ้ารูปหนึ่ง ได้มาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปในช่องอิสาน ธรรม บอกว่าอยากจะฟังเรื่องการสร้างแรงบันดาลใจ วันนี้ก็เลยถือโอกาสในการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจ ให้ท่านผู้ติดตามรับชมและรับฟังได้ติดตามรับชมและรับฟังร่วมกัน ก็ให้ชื่อเรื่องว่าการสร้างแรงบันดาลใจ ด้วยการสร้างบุญสร้างบารมีแบบแข่งขันกัน มีคำสุภาษิตที่ท่านกล่าวไว้ว่า แข่งเรือแข่งพายพอที่จะแข่งกันได้แต่แข่งบุญแข่งบารมีนั้นแข่งกันไม่ได้ เป็นความหมายในเชิงที่จะให้เรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ให้ตีตนเสมอผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ก็เป็นเหตุที่ให้หลายๆคนนั้นเข้าใจผิดไปว่าไม่ควรที่จะแข่งสร้างบุญสร้างบารมีกับใครๆ ซึ่งอันที่จริงแล้วการแข่งกันสร้างความดี การสร้างบุญให้เป็นบุญบันเทิงบุญเพลิดเพลิน ก็เป็นประเพณีที่ชาวพุทธตั้งแต่โบราณทำกันมานานแล้ว เหมือนกับเรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลก็คือเรื่องของอัสสธิสถานก็จะเล่าให้ฟังย่อๆ ครั้งหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกษุห้าร้อยรูปเป็นบริวาร เสด็จกลับจากจาริกมาสู่วัดพระเชตวัน พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จไปวิหารทูลนิมนต์พระศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์มาฉันภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น จากนั้นพระองค์ทรงตระเตรียมทานมากมาย แล้วได้ตรัสเรียกชาวพระนครมาดูว่า จงดูทานของเรา ชาวพระนครมาเห็นทานของพระราชาแล้วก็คิดจะสร้างบุญบ้างก็เลยตระเตรียมทานเช่นเดียวกัน จากนั้นก็ส่งข่าวไปกราบทูลพระราชาว่าขอพระองค์ได้มาทอดพระเนตรทานของพวกข้าพระองค์บ้างเถิด พอพระราชาเสด็จไปแล้วก็ทอดพระเนตรเห็นทานนั้น ก็คิดในใจว่าทานของเราน้อยเกินไป เราจะต้องตระเตรียมทานของเราให้ยิ่งกว่าทานของชาวพระนคร ปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายก็คือฝ่ายของพระราชาและฝ่ายของชาวนครก็มีการแข่งกันสร้างบุญบารมีเช่นนี้ พระราชาและชาวพระนครไม่อาจที่จะเอาชนะซึ่งกันและกันได้ ความนี้ได้ทราบไปถึงพระนางมัลลิกาเทวีผู้เป็นผู้เป็นมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล ท่านก็ทูลกับพระราชาว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ พระองค์อย่าทรงปริวิตกไปเลยเรื่องนี้ให้หม่อมฉันจัดการเอง แล้วนางก็กราบทูลว่า ให้พระองค์ได้รับสั่งให้ ข้าราชบริพารได้ทำมณฑปขึ้นมาสักที่หนึ่งเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดห้าร้อยรูปได้นั่งได้ แล้วก็รับสั่ง ให้คนได้ทำเศวตฉัตรสักห้าร้อยคันหาช้างสักห้าร้อยเชือก เสร็จแล้วให้ทำเรือด้วยทองคำอันมีสีสุกสักแปดลำหรือสิบลำด้วยกัน พอรับสั่งดังนี้เสร็จแล้ว พระนางมาริกาก็อธิบายว่าชาวพระนครทั้งหมดนั้นจักไม่สามารถเอาชนะพระองค์ได้ จักพ่ายแพ้ด้วยเหตุเหล่านี้ เพราะชาวพระนคร ไม่มีเจ้าหญิงเศวตฉัตรก็ไม่มี ช้างก็ไม่มี ข้าแต่มหาราชขอพระองค์จงรับสั่งให้ทำอย่างนี้เถิด พระราชาทรงชมเชยพระนางมัลลิกา แล้วจึงรับสั่งให้ทำตามที่พระนางกราบทูล ก็ปรากฏว่าชาวพระนครนั้นไม่สามารถที่จะเอาชนะในเรื่องของการแข่งบุญแข่งบารมีกับพระราชาได้ พระราชาทรงอังคาสภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขด้วยอาหารอันประณีต ในทานทั้งหมด คิดรวมๆแล้วประมาณสิบสี่โกฏ พระราชานี้ทรงเป็นผู้บริจาคในวันเดียวเท่านั้นเรียกว่าไม่มีใครสามารถที่จะทำแบบพระราชาได้ วัตถุทานนั้นมีของหาค่ามิได้สี่อย่างก็คือเศวตฉัตร บัลลังก์สำหรับนั่ง เชิงบาท แล้วก็ตั่งสำหรับเช็ดเท้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าทานนี้ชื่อว่าอสัตถิสทาน ทานอันหาที่เปรียบไม่ได้ ใครๆก็สามารถถวายแด่พระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งได้ครั้งเดียวเท่านั้น ธรรมดาทานเห็นป่านนี้เป็นของยากที่บุคคลจะถวายอีก ฉะนั้นการแข่งกันสร้างความดีของพระราชาและชาวพระนครนี้ ถ้าเรามองดูแล้วแม้จะเจือปนด้วยความแข่งดีกันอยู่บ้าง แต่ก็เป็นการแข่งกันสร้างความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็เข้าหลักวิชาว่าเอาตัณหามาละตัณหา ซึ่งที่สุดแล้วทุกคนก็บินบินก็คือชนะด้วยกันทั้งสองฝ่าย ต่างฝ่ายต่างก็ได้บุญได้บารมีกันไปเต็มที่ทุกคน ฉะนั้นเมื่อใครทำคุณงามความดี ก็ให้เกิดเป็นกำลังใจที่จะทำให้ได้บ้าง หรือทำให้ยิ่งกว่านั้นบ้าง ก็จะเป็นการส่งเสริมให้ผู้มาในภายหลัง ได้เกิดเป็นกำลังใจหรือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างความดี ดังเช่นที่เราได้ยินได้ฟังจากเรื่องอาสาธิสถาน ที่ได้นำมาพูดคุยให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันในวันนี้ เอาละการกล่าวสาระธรรมในตอนพิเศษก็คือในตอนที่มีชื่อว่าการสร้างแรงบันดาลใจด้วยการแข่งกันสร้างบุญสร้างบารมีก็คงจะพอสมควรแก่เวลา ขอโมทนาบุญกับท่านทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน ธรรมะสวัสดี